เก้าสิบ วัน งดกิจกรรมรื่นเริง ธุรกิจจ๋าปรับตัวแบบนี้ค่ะ ครูอัลฟ่านะมาฟันธงเลยหนึ่งไลฟ์ค่ะ ไลฟ์เป็นการยืนยันการันตีว่าธุรกิจคุณเป็นเบอร์หนึ่งและยังยืนต่อแบบง่ายๆ สบายๆ คอนเทนต์ค่ะ มีสม่ำเสมอ อย่าขาดตอนเด็ดขาด เจ้าของธุรกิจห้าม fail ห้ามโทรมเด็ดขาด อย่าลืมว่าวันนี้ทุกชีวิตต้องไปต่อ และที่สำคัญคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ คุณควรที่จะเป็นผู้นำ เป็นผู้นำตัวเอง และคนที่เห็นเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกน้องหรือว่าคนรอบข้างเนี่ย เขาจะรู้สึกว่า เฮ้ย คุณไม่ได้ fail นี่ คุณไม่ได้รู้สึกแย่ เพราะถ้าเมื่อไหร่คุณรู้สึกแย่ มันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ย drop ตามลงไปทันทีเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ตั้งสติให้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรขึ้น เก้าสิบ วัน เปลี่ยนเป็น เก้าสิบ วัน แห่งชัยชนะ ด้วยการที่คุณทำให้มันเป็นเรื่องปกติ ไลฟ์ปกติ ทำคอนเทนต์สม่ำเสมอ และที่สำคัญก็คือใจคุณ ใจคุณควรจะนิ่งและรู้ทันสถานการณ์ คุณจะได้ไม่ต้องไปตื่นตระหนกตกใจ และมันจะกลายเป็นว่าคุณเนี่ยแหละจะสามารถคุมเกม และทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยไม่สั่นสะเทือน วันนี้ปรับตัวแบบนี้ค่ะ